พระบิดาเจ้าข้าลูกสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ ในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาสามัคคีธรรมร่วมกัน พระองค์เจ้าข้าลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ที่จะสอนและนำเราด้วยในเช้าวันนี้ ในการที่เราอ่านพระคำของพระองค์ในการที่เราได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระองค์ ให้ความเชื่อได้ ในชีวิตของเราได้ถูกเสริมสร้างและได้จำเริญขึ้น รวมถึงที่เราจะสามารถนำพระคำของพระองค์สะท้อนให้เราได้เห็นว่าสิ่งใดที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไข และในการที่จะพัฒนาการดำเนินชีวิตระแวดระวังทางในการที่ดำเนินกับพระองค์พระองค์เจ้าข้าเพื่อที่เราทั้งหลายนั้นจะปลอดภัยและไม่ตกลงในกับดักหรือบ่วงแร้วใดๆพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าปกป้องเราให้พ้นจากการล่อลวงต่างๆและในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตรัสและสอนเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวเจิมเราที่จะมีสติปัญญาและความเข้าใจสามารถที่จะนำพระวจนะคำของพระองค์มาใช้ในการดำเนินชีวิตมาประยุกต์ในการที่จะเป็นหลักการในการเผชิญหน้ากับปัญหาและ สิ่งต่างๆที่เราเผชิญอยู่พระองค์เจ้าข้าพระคำของพระองค์บอกไว้ว่าฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของพระองค์จะสูญหายไปสักขีดเดียวก็หาไม่ได้เลยขอให้พระคำของพระองค์ที่เราได้อ่านได้ยินนั้นที่จะถูกจดจารึกและจดจำอยู่ในใจอยู่ในสมอง ในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าเพื่อเพื่อที่เราทั้งหลายนั้นจะได้ติดสนิทอยู่ในถ้อยคำของพระองค์และเป็นคนที่สามารถเกิดผลและเป็นคนที่พระองค์นั้นทรงตอบคำอธิษฐานของเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าลูกโมทนาขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระธรรมอพยพบทที่สิบ ข้อยี่สิบเอ็ด ถึงยี่สิบเก้า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงชูมือของเจ้าขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อจะให้มีความมืดทั่วแผ่นดินอียิปต์ เป็นความมืดจนจับคลำได้ โมเสสจึงชูมือขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วก็เกิดมีความมืดทึบทั่วไปในแผ่นดินอียิปต์ตลอดสามวัน เขามองกันไม่เห็นไม่มีใครลุกไปจากที่ของเขาสามวัน ฝ่ายบรรดาชนชาติอิสราเอลนั้น มีแสงสว่างอยู่ในที่อาศัยของเขา ฟาโรห์จึงใช้ฟาโรห์จึงให้ตามตัวโมเสสเข้าเฝ้าตรัสว่าพวกเจ้าจงไปนมัสการพระเจ้าเถิดแต่ให้ฝูงแพะ แต่ให้ฝูงแกะและฝูงโค อยู่ส่วนผู้หญิงกับเด็กไปกับเจ้าได้ฝ่ายโมเสสจึงทูลว่าต้องโปรดประทานให้มีเครื่องสัตวบูชาและเครื่องเผาบูชาติดมือไปด้วย เพื่อพวกข้าพระบาทจะได้บูชาต่อพระเจ้าของข้าพระบาท ข้าพระบาทต้องนำฝูงสัตว์ไปด้วยขาดไม่ได้สักกีบเดียวเพราะว่าจะต้องเอาสัตว์จากฝูงเหล่านั้นไปถวายพระเจ้าของข้าพระบาท ข้าพระบาทยังไม่ทราบว่าจะต้องการสัตว์ตัวใดถวายพระองค์จนกว่าจะถึงที่นั่น แต่พระเจ้าทรงกระทำให้พระทัยฟาโรห์แข็งกระด้างท่านจึงไม่ยอมปล่อยเขาไปฟาโรห์รับสั่งแก่โมเสสว่าไปให้พ้นระวังตัวให้ดีเถอะ อย่ามาเห็นหน้าเราอีกเลยเพราะถ้าเจ้าเห็นหน้าเราวันใดเจ้าจะต้องตายวันนั้น โมเสสจึงทูลว่า ฝ่าพระบาทตรัสถูกแล้วข้าพระบาทจะไม่มาเห็นพระพักตร์ของฝ่าพระบาทอีกเลย เดี๋ยวอ่านต่อบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสิบด้วยนะครับ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเราจะนำภัยพิบัติมาสู่ฟาโรห์และอียิปต์อย่างเดียว อีกอย่างเดียวหลังจากนั้นเขาจะปล่อยพวกเจ้าไปจากที่นี่เมื่อเขาให้พวกเจ้าไปคราวนี้เขาจะขับไล่พวกเจ้าออกไปทีเดียวบัดนี้เจ้าจงสั่งให้ประชาชนทั้งปวงให้ผู้ชายผู้หญิงทุกคนขอเครื่องเงินเครื่องทองจากเพื่อนบ้านจากเพื่อนบ้านของตน พระเจ้าทรงให้ประชาชนเป็นที่ถูกอกถูกใจชาวอียิปต์ยิ่งกว่านั้นโมเสสเป็นที่นับถือมากในประเทศอียิปต์ ทั้งต่อข้าราชการและต่อหน้าพลเมืองทั้งปวงโมเสสประกาศว่า <coughs> พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าเวลาประมาณเที่ยงคืนเราจะออกไปท่ามกลางอียิปต์และพวกลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ตั้งแต่ราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจนถึงบุตรหัวปีของทาสชายหญิงซึ่งโม่แป้งทั้งลูกหัวปีของสัตว์เดรัจฉานนั้น ด้วยนั้นด้วยจะต้องตายแล้วจะมีการพิลาปร้องไห้ทั่วแผ่นดินอียิปต์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และต่อไปภายหน้าก็จะไม่มีอีกเลยฝ่ายคนหรือสัตว์ของชนชาติอิสราเอลทั้งปวงจะไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขขู่เพื่อให้ทราบว่าพระเจ้าทรงกระทำต่อชาวอียิปต์ต่างกับชนชาติอิสราเอลข้าพระบาทของท่านข้าราชการของท่านจะลงมาหาเรากราบลงต่อหน้าเรากล่าวว่าขอท่านกับพรรคพวกไปเสียจากที่นี่เถิด หลังจากนั้นเราก็จะออกไปโมเสสทูลฟาโรห์ไปด้วยความโกรธยิ่งนักแล้วพระเจ้าตรัสตอบโมเสสว่าฟาโรห์จะไม่เชื่อฟังเจ้าเพื่ออัศจรรย์ของเราจะได้เพิ่มขึ้นอีกในแผ่นดินอียิปต์โมเสสกับอาโรนก็ได้กระทำอัศจรรย์เหล่านั้นต่อพระพักตร์ฟาโรห์และพระเจ้าทรงกระทำให้พระทัยของฟาโรห์แข็งกระด้างไปท่านจึงไม่ยอมปล่อยชนชาติอิสราเอลให้ออกไปจากแผ่นดินอียิปต์ของท่าน เอเมน นะครับก็เราใกล้จะหมดภัยพิบัติกันแล้วนะครับก็เป็นภัยพิบัติจากความมืดนะครับนะเราก็เห็นว่า พระเจ้าก็ให้เป็นความมืดทึบเกิดขึ้นใน แผ่นดินอียิปต์นะครับแต่ว่า ก็เหมือนภัยพิบัติอื่นๆเลยนะครับก็มีการแยกกันชัดเจนนะว่า เกิดขึ้นกับแผ่นดินอียิปต์นะกับชาวอียิปต์แต่ว่าเมืองที่ชนชาติอิสราเอลนั้นอาศัยอยู่นั้นก็ไม่ได้รับผลกระทบจากสิ่งสิ่งนั้นนะครับโดยภัยพิบัติในตอนนี้เป็นภัยพิบัติเกี่ยวข้องกับความความมืดนะครับนกเคยเกริ่นไว้ตอนต้นใช่ไหมครับว่าว่าภัยพิบัติเนี่ยมีมีการที่มีมีการตีความมีการอธิบายออกมาเหมือนกันว่าภัยพิบัติแต่ละอย่างเนี่ยคือการพิพากษาของพระเจ้าที่ที่มีต่อชาวอียิปต์ในในเรื่องของเทพเจ้าของเขานะครับที่ชาวอียิปต์เขามีเทพเจ้าองค์ต่างๆมากมายเลยนะฮะก็ที่ผ่านมานะไม่ได้ไม่ได้อธิบายลงรายละเอียดทุกทุกทุกอันนะแต่สำหรับความมืดนี่เราพูดถึงหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่า เรื่องเทพเจ้าถ้าเราถ้าเราเคยอ่านการ์ตูนหรือเคยฟังเคยดูหนังเกี่ยวกับ เทพเจ้าของอียิปต์เราก็จะเคยได้ยินชื่อเทพเจ้าราใช่ไหมครับเป็นเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นั่นเองนะฮะเราเห็นว่าจริงๆแล้วก็มีอีกหลายเทพเลยที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างนะครับก็เป็นเทพที่สำคัญอ องค์หนึ่งของอียิปต์นี่ที่เขาเคารพนับถือกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าทรงพิพากษาด้วยการที่ให้เกิดเป็นความมืดทึบปกคลุมนะจนเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตจน เป็นระยะเวลาที่เกิดขึ้นนะในเรื่องที่เกิดขึ้นก็ทำให้เราเห็นว่าก็เป็นการ ทำให้ชาวอียิปต์นะได้ ได้ได้เห็นนะว่าพระเทพเจ้าที่เขานับถือนะที่เป็นเทพเจ้าแห่งความสว่างที่เป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยไม่ได้มีอำนาจเหนือพระองค์นะไม่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้นะในการที่ความมืดมาปกคลุมทำให้พวกเขาดำเนินชีวิตกันด้วยความยากลำบากนะครับนั่นนั่นคือ สิ่งที่ เป็นในเรื่องของภัยพิบัติของความมืดนะครับเราอาจจะอันนี้แล้วก็เราจะอธิบายนิดนึงว่าก็มีคนพยายามตีความเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะว่าเอ๊ะในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมันเป็นไปได้ได้ยังไงนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของเหมือนสุริยุปราคานะครับแต่ว่านกไม่คิดว่าเป็นสุริยุปราคาเพราะว่าสุริยุปราคาเนี่ยมันก็จะเกิดแค่ แค่ระยะเวลาไม่นานนะแต่ในพระคัมภีร์ระบุไว้ว่าเกิดขึ้นถึงถึงสามวันนะครับนะก็มีบางบางบางคนก็บอกว่าเอออาจจะเป็นน่าจะเป็นหมอก ฝุ่นควันจากภูเขาไฟนะอาจจะมีการระเบิดของภูเขาไฟแล้วก็ ฝุ่นควันเนี่ยมันมันพัดมาทำให้ทำให้เกิดเป็นความมืดทึบนะครับถ้าเราถ้าเราเคยถ้าเราจำได้นะครับปี ที่แล้วนะเราเห็นมีการภูเขาไฟระเบิดที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็เกิดเป็นฝุ่นควันดำทะมึนนะเป็นหมอกเป็นควันทึบทะมึนไปนะครับนะอันนี้ก็อาจเป็นไปได้แต่อย่างไรก็ดีนะก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการ ยืนยันเพราะว่าเหมือนทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็ คิดดูแล้วเขาก็เช็คนะมันมีการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่เหมือนกันแต่มันก็เป็นการระเบิดในช่วงเวลาที่ที่ไม่ไม่ตรงกับไทม์ไลน์ในพระคัมภีร์เท่าไหร่นะครับนะอย่างไรก็ดีอันนั้นเป็น ให้ให้เป็นเกร็ดไว้เฉยๆนะเพราะว่าประเด็นหลักเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าพระเจ้าจะทำด้วยวิธีไหนหรอกนะพระองค์อาจจะทำด้วยวิธีที่ วันนี้เราอาจจะยังคิดไม่ออกว่ามันเป็นทฤษฎีหรือมีวิธีการไหนนะแต่สิ่งใดแต่สิ่งนี้เราก็ตระหนักว่าพระองค์ทรงกระทำได้นะนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเป็นความมืดที่ที่เกิดขึ้นมีคำอยู่บอกว่าแต่แต่ฝ่ายชนชาติอิสราเอลนั้นมีความสว่างอยู่ในที่อาศัยของเขานะครับคำนี้อาจจะเป็นเงาสะท้อนให้เราเห็นภาพนะเป็น เหมือนปัจจุบันเหมือนกันนะถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าการดำเนินชีวิตของเรานะคริสเตียนกับ คนที่ไม่ใช่ชนชาติของพระเจ้านะในฐานะชนชาติของพระเจ้าเรามีความสว่างอยู่ในที่อาศัยของพวกเราเรามีความสว่างของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะฮะอันนี้คือสิ่งที่ นกอ่านแล้วสะท้อนได้นะครับว่านั่นนั่นคือสิ่งที่สิ่งที่เราแตกต่างนะครับว่า พวกเรานั้นเหมือนที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นลูกของความสว่างนะฮะเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราในที่อาศัยของเราเนี่ยมีความสว่างและในการที่มีความสว่างเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเรานอกจากว่าเราเราเราควรที่จะฉายแสงหรือสำแดงความสว่างของพระเจ้าออกไปความสว่างของพระเจ้าในที่อาศัยของเราเนี่ยก็คือจะทำให้เราเดินแล้วไม่สะดุดนั่นเองนะครับนะถ้าเราเดินอยู่ในความมืดเนี่ยเราก็อาจจะสะดุดเราเจอหลุมพรางเจออะไรเราก็จะหกล้มไปได้นะครับนะแต่ว่าเมื่อเราเดินอยู่ในความสว่างของพระเจ้านะเรา เอ่อมันมีกับดักมันมีบ่วงแล้วที่มารซาตานวางอยู่หรือมันมีอ่าอะไรที่อาจจะทำให้เราหกล้มลงได้เนี่ยเมื่อเราเดินอยู่ในความสว่างของพระองค์เราก็จะเห็นนะพระองค์ก็จะให้เราเห็นนะเมื่อเรามีพระวจนะเราจะรู้ว่าเอ๊ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราสะดุดได้นะทางนี้เป็นทางที่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะนะครับนั่นคือสิ่งที่อ่าเมื่อเราเดินอยู่ในความสว่างกลับกันกับคนที่เดินอยู่ในความมืดนะแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมี บ่วงดกดักอยู่ข้างหน้าบางทีเขาก็ไม่รู้นะแล้วก็เดินตกลงไปนะนั่นก็เป็นสิ่งที่เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ที่พระองค์เป็นความสว่างในชีวิตของเราที่พระองค์เป็นความสว่างอยู่ในที่อาศัยของเรานะครับเราเห็นว่าในความมืดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ชาวอียิปต์ก็ทำอะไรกันไม่ได้เลยนะพระคัมภีร์บอกว่า ไม่มีใครลุก ลุกลุกไปจากที่ได้เลยนะสามวันนะแล้วเมื่อเมื่อเมื่อครบหายหายมืดแล้วเนี่ยนะอ่าฟาโรห์ก็เลยให้คนไปตาม โมเสสนะว่า ไม่ไหวจริงๆนะก็เราเห็นว่าฟาโรห์ก็ค่อยๆยอมอ่อนลงเรื่อยๆนะถ้าเราอ่านลงดูนะเหมือนกับว่าในระหว่างนี้ก็เป็นการที่เขาก็ยอมพระเจ้าไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครั้งแรกนะไอ้ ยอมแต่ว่าไอ้เรื่องนี้ยังไม่ได้ก็สุดท้ายก็เลยกลับใจแข็งกระด้างเที่ยวนี้ก็เราก็เห็นว่ามีการยอมพระเจ้ามากขึ้นอ่าผู้หญิงและเด็กไปไปด้วยก็ได้นะก่อนหน้านี้ไม่ยอมโมโหมากด้วยผู้หญิงและเด็กไม่ยอมให้ไปนะอ่าแล้วก็ฝูงสัตว์ก็ไม่ยอมเที่ยวที่บอกอ่ะผู้หญิงเด็กอ่าผู้ชายจะไปก็ไปนะแต่ว่ายังยังเหลือส่วนหนึ่งไว้คือสัตว์นะครับนะยังไม่ยอมสุดท้ายเมื่อยังยอมไม่หมดนะก็ก็เหมือนกับการไม่ยอมนั่นแหละนะครับก็สุดท้าย ก็ก็เลย <laughs> ฟาโมเสสไม่ตกลงฟาโรห์ก็เลยไล่โมเสสไปอีกนะบอกว่าไปให้พ้นหน้าเลยนะทีนี้โมเสสก็บอกว่าจะไม่กลับมาเจอกันอีกแล้วนะนะนะนิดหนึ่งนะในเรื่องของการยอมของฟาโรห์นะครับหลายครั้งในชีวิตของเราก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคือเรา เราบอกว่าเออเราเราจะยอมนะเราจะเชื่อพระเจ้านะแต่บางครั้งในการเชื่อของเราในในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราอาจจะเชื่อไม่สมบูรณ์นะครับนะเราจะเห็นภาพไหมว่าการการเชื่อแบบไม่ไม่ไม่ทั้งหมดการยอมแบบไม่ไม่ไม่แค่บางข้อบางส่วนเนี่ยมันก็เหมือนกับการไม่ยอมนั่นแหละนะมันก็เหมือนกับฟาโรห์นั่นแหละนะที่ที่ไม่เชื่อพระเจ้าบอกว่าอ่าให้ ให้ไปโมโมเสสบอกขอให้ไปทั้งหมดนะทั้งผู้ผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็กเล็กทั้งฝูงสัตว์นะฟาโรห์บอกว่าเอาเอาไปหมดได้เลยนะยกเว้นเหลือไว้แต่ฝูงสัตว์นะมันก็คือการไม่ยอมนะหลายครั้งในชีวิตของเราก็อาจจะเป็นแบบนี้นะที่เราอาจจะต้องอ่ากลับมาดูนะบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วนะเราเป็นคนที่ยอมพระเจ้าแล้วนะแต่พอเรามาดูรายละเอียดจริงๆแล้วเราอาจจะ ไม่ได้ยอมพระเจ้าจริงๆก็ได้นะเราอาจจะยังดื้อดึงเราอาจจะมีส่วนที่ อันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคนะแต่หกเนี่ยพระเจ้าไม่เอา หกเนี่ยเราทำตามใจตัวเราเองนะก็ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องกลับมาพิจารณากลับมาใคร่ครวญดูนะว่าโอ้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ยอมพระเจ้านะไม่ใช่เพื่อที่เราพิจารณาแล้วเราจะได้อ่าแล้วเราจะปรับตามตัวเองนะไม่ใช่จะบอกว่าโอ้เราไม่ดีเราไม่สมบูรณ์เราทำไม่ได้แล้วก็เกิดเป็นความท้อถอยความท้อใจในการดำเนินกับพระเจ้านะแต่เพื่อที่เมื่อเราพิจารณาแล้วเราจะเราเราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วนั้นเราเราเองก็ไม่ได้สมบูรณ์นะเพื่อที่เราจะไม่ได้เกิดเป็นความหยิ่งยโสนะว่าเราเป็นคนที่ทำได้ไปซะหมดนะเมื่อเราพิจารณาเมื่อเราเห็นแล้วนะเราก็ได้มีโอกาสที่เราจะได้กลับใจเราได้มีโอกาสที่เราพยายามจะดำเนินชีวิตให้ให้ให้ถูกต้องมากขึ้นนะให้ยอมพระเจ้าได้มากขึ้นนะครับนะนั่นนั่นคือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพวกเรานะนะละก่อนโมเสสจากไปเนี่ยโมเสสบอกว่าโอเคนะไม่ไม่กลับมาแล้วนะไม่มีไม่ต้องมาเจอแล้วแต่ว่าได้พยากรณ์ เอาไว้ก่อนนะได้พยากรณ์เอาไว้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วในการพยากรณ์เนี่ยคือบอกว่า คือก่อนหน้านี้คือพอหลังจากเกิดภัยพิบัตินะฟาโรห์ก็จะเรียกโมเสสมาเข้าเฝ้าเรียกมาทำไมนะเรียกมาเพื่อมาเมื่อเพื่อมาต่อรองนั่นเองนะเพื่อมาบอกว่า ไปได้แต่อันนี้ไปได้แต่อันนั้นเฮ้ยเรียกมาเพื่อบอกว่าให้ไปอธิษฐานหน่อยให้พระเจ้าระงับภัยพิบัติแล้วสุดท้ายแล้วจะปล่อยไปแล้วก็เปลี่ยนใจนะนั่นคือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มาเที่ยวนี้โมเสสพยากรณ์ไว้แล้วนะเป็นภัยพิบัติสุดท้ายว่าเมื่อเกิดขึ้นเนี่ย ฟาโรห์จะไม่เรียกเขาแล้วล่ะแต่ว่า ทั้งฟาโรห์ทั้งคนอียิปต์แทบจะไล่ชนชาติอิสราเอลแทบจะเชิญออกไปเลยนะเที่ยวนี้นะฮะเหมือนเหมือนบางทีเราเวลาเราอยู่กับใครที่แบบเราไม่ต้องการ <laughs> คนที่สร้างปัญหาสร้างเรื่องเดือดร้อนตลอดสร้างคนที่โอ้อยู่ด้วยแล้วนำมาแต่ปัญหานำมาแต่เรื่องทุกข์ใจเรื่องเดือดร้อนเนี่ยเวลาเวลาเขาเรารู้ว่าเขาจะไปหรือว่าอย่างเงี้ยเราเอาพูดตรงๆนะเราก็คงจะมีความยินดีใช่ไหม <laughs> เราก็คงแบบแทบจะเชิญออกไปหรือบางทีบางคนอาจจะมีการบอกว่าจัดงานเลี้ยงฉลองเลยด้วยซ้ำไปที่ที่คนคนนี้หรือเรื่องเราพวกเนี้ยไปพ้นเสียได้นะครับโมเสสก็กำลังพูดในทำนองเดียวกันนะว่าในภัยพิบัติประการสุดท้ายที่นำที่จะนำความโศกเศร้ามาถึงชนชาติอียิปต์นะที่จะนำการพิพากษา สุดท้ายมาเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้ให้พวกเขานั้น ตระหนักแล้วก็ยำเกรงแล้วก็แทบจะ เชิญชนชาติอิสราเอลออกไปเลยนะครับมี นิดหนึ่งนะครับว่าเราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในบทที่สิบเอ็ดก็คือเราจะเห็นว่าในเวลานี้เนี่ยแม้ภัยพิบัติยังเกิดขึ้นไม่ครบนะแต่ว่าโมเสสเนี่ยกลายเป็นคนที่ เป็นที่เคารพนับถือเป็นที่นับถือในประเทศอียิปต์ไปแล้วทั้งต่อหน้าข้าราชการและต่อหน้าพลเมืองทั้งปวงนะครับนั่นคือนั่นคือ สิ่งที่ เราได้เห็นนะโมเสสจากคนที่ แม้เมื่อก่อนจะถูกเลี้ยงโดยราชธิดาของฟาโรห์นะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนที่ถูกนับถือนะสรุปนะในชีวิตของเขาเนี่ยเมื่อทำผิดก็ต้อง ระหกระเหินหนีไปซ่อนตัวอยู่ในต่างแดนนะเพราะว่าฟาโรห์องค์ก่อนก็จะหมายเอาชีวิตเขานะครับจนมาฟาโรห์องค์ใหม่ขึ้นมาโมเสสกลับเข้ามานะก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความสลักสำคัญอะไรนะฮะแต่ว่าในการอัศจรรย์ในการที่เมื่อเขาเชื่อฟังและทำสิ่งที่พระเจ้าบอกเราก็จะเห็นว่า โมเสสก็กลายเป็นคนที่ได้รับ การยอมรับและเป็นที่นับถือในประเทศอียิปต์ไปแล้วนะทั้งต่อหน้าข้าราชการและต่อหน้าพลเมืองนะฮะอันนี้ก็อาจจะสะท้อนให้เราได้เห็นนะว่าเมื่อเรา ปฏิบัติเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเมื่อเราทำตามที่พระเจ้าบอกนะพระเจ้าจะยกชูเราขึ้นนะครับเราอาจจะ คิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรเยอะหรือเราก็ไม่ได้ เป็นใครที่เก่งกาจมาจากไหนหรืออะไรยังไงนะแต่ให้เราตระหนักไว้เลยนะเมื่อเมื่อเราทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำนะชีวิตของเราก็จะได้รับการยอมรับนะจากจากคนอื่นๆนะเราชีวิตของเราก็จะถูกยกชูขึ้นนะฮะนะนั่นก็เป็นสิ่งที่อยากหนุนใจพวกเรานะครับนะเอเมนไหมครับ
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระบิดาขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเช้าวันใหม่นี้ขอบคุณพระวจนะของพระองค์ ที่ทรงเตือนเราในทุกๆวันพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระวจนะของพระองค์นั้นเป็นของดีเป็นของล้ำค่า ที่เราจะได้เข้ามาเรียนรู้ในเช้าวันใหม่นี้ขอพระองค์ทรง อวยพรเราทุกๆคนพระบิดาเจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับพระวจนะซึ่งพวกข้าพระองค์ได้ฟังในวันนี้ขอให้พวกข้าพระองค์ไม่เพียงแต่รับฟังเท่านั้นแต่ขอให้ทรงช่วยให้นำไปปฏิบัติด้วยเพื่อให้เกิดผลในชีวิตของแต่ละคน เพราะว่าพระวจนะของพระองค์ เป็นความจริงเป็นแสงสว่างขอพระองค์ทรงประทานกำลังและสติปัญญาในการที่พวกข้าพระองค์จะนำเอาพระวจนะของพระองค์ของพระองค์นั้นไปใช้ให้เกิดผล เพื่อคนบิดผิด เพื่อคนบาปทั้งหลาย จะได้ทันกลับมาหาพระองค์เพื่อเพื่อเขาจะได้รับชีวิตใหม่จากพระองค์ ขอพระองค์ทรงอวยพรน้ำมือของพวกเราทุกๆคนพระบิดาเจ้าค่ะ ที่จับต้องสิ่งใดเกิดผลมากมายอวยพรในชีวิตประจำวันของของเราแต่ละคนและขอพระองค์โปรดคุ้มครองพวกเราทุกๆคนพระบิดาเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอวยพร เราและขอความรักของพระองค์ไหลล้นมาถึงเราพระบิดาเจ้าค่ะและความรักของพระองค์นั้นเมื่อมาถึงเราแล้วขอความรักของพระองค์นั้นจะไหลล้นไปถึงคนข้างๆของเราด้วยพระบิดาเจ้าค่ะขอให้ชีวิตของเรานั้นเป็นแบบอย่างพระบิดาเจ้าค่ะให้คนข้างนอกได้เห็นเป็นเกลือและแสงสว่างพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในเช้าวันใหม่นี้ขอการทรงนำขอการทรงเจิมที่มาจากพระองค์ ผู้อธิษฐานทูลขอและขอบคุณพระองค์ในเช้าวันใหม่นี้ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
อาเมน